สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออ้ำครับผม
พี่พี่อ้ำนะครับวันนี้มากี่รอบแล้วเนี่ย
ครับ มารอบที่สองแล้วครับ
มารอบที่สองแล้วนะวันนี้เอาอะไรไปบ้างครับ
ครับ วันนี้เอามาเอาเงาะกับทุเรียนครับ
ครับแล้วก็มีทุเรียนหลายสายพันธุ์นะ
หลายสายพันธุ์ครับ
หลายสายพันธุ์นะครับ
ครับ
ก็พอดีพี่ก็บอกว่ารอบสองแล้วนะครับนี่ให้ดูอย่างนี้วันนี้เอาหมอนไปด้วย แล้วก็มีเบญจพรรณเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงเบญจพรรณนะครับก็จะมีหลายตัวนะครับมีหลายตัว อันนี้ แล้วก็ พี่มีอะไรจะเล่าไหมว่าก่อนหน้านี้เอาไปปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนหน้านี้เอาไปปลูกแล้ว ตายหมด แต่ส่วนใหญ่อาจจะตายจะไม่ค่อยรอดเพราะว่ามันเป็นพื้นที่แล้ง
ครับ
ของวังน้ำเขียว
ครับ
แต่พอดีมาซื้อของร้านน้องครั้งที่แล้วคือมันไม่ตาย
ครับ
มันทนแล้ง มันทนแล้งได้ดี
อ่า
ก็เลยติดใจ
ได้คำแนะนำไป
อ่าได้ครับ ติดใจก็เลยมาซื้ออีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
อ่าแล้ว ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ โอเคไหม
โอเคครับ โอเคครับ ต้นใหญ่
อ่าไป
ต้นใหญ่ด้วยครับ
ไปเจอลุงหมูมาแล้วรอบหนึ่งนะ
ไปเจอมาแล้วครับ
แล้วก็ที่สาขาสองนะครับแล้วก็มาสาขาใหญ่เพื่อมาเอา ทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์นะครับตรงนี้ไปปลูกเพิ่มนะแล้วก็เอาหมอนไปเพิ่มนะครับ
ครับ
พี่มีอะไรจะฝากกับเพื่อนสมาชิกที่ดูไลน์นี้ไหมครับ
อ๋อก็
ดูคลิปนี้ไหม
ก็ ถ้าแนะนำแนะนำนะครับ แนะนำให้มาซื้อร้านเนี้ย คือต้นไม้ ต้นไม้เขาต้นใหญ่ คือแล้วก็ทน ทนได้ในพื้นที่แล้งอ่ะ ทนได้ดีครับใช่จริงอ่ะ
อ่า เราต้องรดน้ำนะแต่คือต้องบอกว่าเราเลี้ยงในภาวะที่เรียกว่าแสงจัดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ไม่จำเป็นต้องไปอนุบาลเพิ่มแล้วคือไปพร้อมลุยได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ
อ่า ที่ปลูกที่ไหนตรงจังหวัดไหนนะครับอีกทีหนึ่ง
ที่วังน้ำเขียวครับที่อำเภอวังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชสีมาครับ
นครราชสีมานะครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดี
ตรงนี้นะครับผมแบบนี้นะ ขอท่านี้ครับ สวัสดีครับ